ตาวะฮิตา วะตา ฮิเอฟ
ม
โต
กรา
อาอาอุม ออหอาอาออุอิปา ไออาพิตาปาอะไอ เอตาเฮีย เอ ตับ ปา
มาตรา
อาตาแม
เกิล
เฮ
เกิล
เอล ไออะอูไอ
สมบูรณ์
ปูปู เอ
นักท่องเที่ยว
อะ อะอเหีย ไป อี
ไม่
ไว้
นิยม
นี่อุม
ทั
ละ
ศนะ
อะอา
จร
ตอ
ใน
ไอ
ฤดู
ไออู
ฤดู
อะอู
ฤดู
เออู
หนาว
ยา
หนาว
ดาว อมาเอา
มะนาว
มาเอา มี
รถ
โอ เมียว วาบาบัว อา เอ
เจ้า เจ้าบ่าว
เจ้ารับ
เจ้าบ่าว
เจ้ารับ
เจ้า
เจ้า
บ่าว
บ่าว อะ
เจ้า
เจ้า
สาว
เจ้า
กล่าวคำ
เอาอับออู อู มา วับอา
แต่งงาน
จะแย อีอูตา
เชี่ยวชาญ
เอียวอาไอ อา อับอาอู ตา เอาอา ไอ
ชาวนา
เอาอาไอ
ใช้
ใจ
เคียว
เหี่ยว
เกี่ยว
เหี่ยว
ข้าว
เอา
เมื่อ
เพื่อ
รวงข้าว
หัวเอา
สุกเหลือง
เพื่อ กอไอเฮีย
แต่งเรื่อง
ไอเฮียปาปาอะ
ตั้งชื่อ
อะอีเฮีย กอ ออับ
ถาม
อับเอล เฮียเฮีย เป เฮีย กอตับ
ถาม
ตับอไออี เอ
ใน
ใจ ใจปะปะเฮีย
เห็น
เออะไอ ปา ตา อะตา อิ โต อะโก โอไม โอไม ตับ
ลำธาร
ตับอา อไอมา เออา เหี่ยวตับ อะไอ
สัตว์
ไอตับอา
ขน
เออะ
อาหาร
อาอา อา เออา ไอ ปาอีปะไออา มีไอ มา ตับอะไอ
เกิด
เออีไอ อุมอ
ผล
อุมออา อาตับ เป อาไอ อปูอา